แล้ววันนี้ผมจะมาสอนเล่น Forsaken นะครับผม เราไปลองดูกันเลยนะครับผม
สกิลที่ 1 ครับ โล่ เรียกง่ายๆมันก็คือโล่แหละ สกิลนี้จะเป็นการตั้ง barrier ให้ตัวของคนอื่นนะ ถ้าตัวของฆาตกรมาตีตัวของเรา แล้วก็ damage มันจะกลายเป็น 6 แทนนะครับ ก็คือแบบอมตะตีไม่เข้านะครับผม
ผมแนะนำให้ทุกท่านนั้น ให้มันอยู่ในกรอบเยอะที่สุดนะครับผม ส่วนถ้าจะหนีก็หันหน้าหนีนะ ถ้าเป็นบนมือถือนะ หันหน้าหนีให้วงมันหายไปแล้วนะ แค่นั้นแหละจบ
สกิลที่ 2 ครับ ปล่อยสายฟ้า ซึ่งตัวของสกิลนี้มันอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันคุมยากนะ ส่วนเรื่อง damage ของสกิลนี้มันไม่มีนะครับผม จะเป็นการ stun ปีศาจแล้วก็ให้ buff อมตะกับเพื่อนนะครับผม ในกี่วินาทีอันนี้ก็ไม่รู้
ส่วนไอ้สกิล 2 ผมแนะนำให้ใช้กับปีศาจอะนะ หรือไม่ก็ใช้กับผู้รอดชีวิตก็ได้นะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
ส่วนทางด้านตัวละครเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นยากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสาย sup ที่ต้องอาจจะอยู่ใกล้นิดหนึ่งนะ และแนะนำให้อยู่กับคนเยอะๆนะ อยู่กันเยอะๆเลย จะได้รอดกันนะ เอาเป็นว่าแค่นี้แหละบาย